อย่าให้ความเคยชินทำลายชีวิต ชินกับการนอนตื่นสาย จนต้องขับรถเร็วไปที่ทำงานเพื่อให้ทันเวลา ชินกับการทำผิด จนต้องเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่า ชินกับความมักง่าย จนทำให้ผู้อื่นเสียหาย ชินกับการเอาเปรียบ จนไม่มีใครอยากคบหา ชินกับการยกตนข่มท่าน จนทุกคนเอือมระอา ชินกับการด่าทอ จนตนเองถูกมองว่าเป็นบ้า ชินกับการโมโห จนถูกมองว่าบ้าอำนาจ ชินกับการดูแคลนคนอื่น จนไม่มีมิตรแท้ ชินกับการแย่งของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง จนถูกมองว่าไร้ค่า ชินกับการเป็นศูนย์กลางของจักรวาล จนทุกคนต้องถอยห่าง ชินกับการโกหก จนทุกคนเสื่อมศรัทธา ชินกับการเห็นผิดเป็นชอบ เพียงเพราะคนกลุ่มนั้นเป็นพวกพ้องหรือเงินตรา อย่าให้ความเสียใจนั้นกลายเป็นความเคยชิน โดยไม่คิดแก้ไขปรับปรุง อย่าให้ความชินร้ายทำลายความชินดี ขอบคุณบทความดีๆจากนุสวนบุ๊ก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Kaixin Pun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ